Be useful จงทำตัวให้มีประโยชน์ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านหนังสือ CS Book สาขา Big C 101วันนี้รอบหลายปีของผมมากที่เดินเข้าร้านหนังสือ หลังจากผมไม่ได้ซื้อหนังสือมาหลายปี คือไม่ได้อ่าน ไม่ค่อยได้อ่าน ตั้งแต่มีโทรศัพท์มี Facebook มี YouTube ไม่เคยอ่านหนังสือเลย วันนี้ก็เลยตัดสินใจมาซื้อหนังสือสักเล่มหนึ่ง พอดีผมอ่านไปเจอหนังสือของคนนี้ครับ เขาเป็นดาราในดวงใจของผม ใครที่ชอบดูคนเหล็กจะรู้จัก เขาคือคนนี้ อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ ผู้ว่าการแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา พระเอกคนเหล็ก ผมดูทุกภาค มันมาก แต่เนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวกับคนเหล็กนะ มันเป็นหนังสือของเขาชื่อ Be Useful ทำตัวให้มีประโยชน์ Seven Rules for Life เป็นข้อคิด 7 ประการ ในการใช้ชีวิต ที่เขาเอามาเขียนเป็นหนังสือให้ข้อคิดกับคน ผมก็เลยลองซื้อไปอ่าน เพราะเมื่อก่อนชอบอ่านหนังสือ พวกซีไรต์ นวนิยายเรื่องสั้นอะไรพวกนี้ อันนี้มันก็จะเป็นหนังสือคล้ายแรงบันดาลใจอย่างนั้นแหละ เชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ใครที่ชอบอ่านก็ลองหาซื้อไปอ่านดู เขาตั้งแต่มีโทรศัพท์มา มีโน้ตบุ๊กมี Facebook ให้เล่น ก็อ่านจากไอเนี้ย อ่านจากโทรศัพท์อ่าน ซึ่ง มันจะต่างกันกับอ่านจากหนังสือ เพราะว่ามันมีงานวิจัยว่าอ่านจากหนังสือเนี่ย มันจะให้ความรู้ ให้อรรถรส คือมีความจำมีอะไรมันได้ feel กว่ากันนะพูดง่ายๆกับอ่านจากนี่นะ อ่านจากโน้ตบุ๊กอ่านจากคอมพิวเตอร์อ่านจาก โทรศัพท์เนี่ย มันจะ ต่างกัน ให้คุณค่าต่างกันมาก นี่เขามีงานวิจัยออกมาเรียบร้อย ผมก็เลย <laughs> หวนกลับไปนึกถึงช่วงที่ชอบอ่านหนังสือ ก็เลยลองมาซื้อไปอ่านดูสักเล่ม เพื่อ ได้ข้อคิดอะไรดีๆตอนแก่ คิดว่าน่าจะ เป็นแรงบันดาลใจ <laughs> ตอนจะหมดไฟแล้วเผื่อไฟมันลุกขึ้นมาอีก ก็เลย ซื้อ เล่มนี้ไป จ่ายตังค์ไปเรียบร้อยทั้งหมด เล่มละ240 บาท รวมปก 246 บาท ค่าปก 6 บาท ผมก็เลยให้ทางร้านเอา ทำ จ่ายไปเสร็จ เดี๋ยวลองไปอ่านดูสักวัน เผื่อ ช่วงนี้ว่างๆอยู่ ขอบคุณสำหรับคนชอบอ่านหนังสือ สวัสดีครับ